เปิดยุทธการกวาดล้างเครื่องชั่งตวงวัดผิดกฎหมาย เมื่อพบเบาะแสหรือข้อร้องเรียนเช่น ตลาดสด แหล่งค้าส่งและปั๊มน้ำมัน หน่วยงานจะเร่งกำหนดจุดตรวจ วางแผนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและองค์กรท้องถิ่น เพื่อลงพื้นที่ทันที ตรวจสอบและประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ใช้งานและผู้ครอบครองเครื่องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ในบางกรณีเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้วิธีการล่อซื้อ โดยการแฝงตัวเป็นผู้บริโภค เพื่อสืบค้นและตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องชั่งตวงวัด หากตรวจพบว่าเครื่องชั่งตวงวัดมีความผิดปกติ เช่น แสดงน้ำหนักหรือปริมาณไม่ตรงตามความเป็นจริง เป็นเครื่องชั่งตวงวัดที่ไม่ผ่านการให้คำรับรองมาตรฐาน เจ้าหน้าที่จะดำเนินการยึดหรืออายัดเครื่องชั่งตวงวัดทันที พร้อมรวบรวมพยานหลักฐานอย่างเข้มงวด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเด็ดขาด เครื่องชั่งตวงวัดที่ผิดกฎหมายจะถูกยึดหรืออายัดเพื่อแก้ไข หากแก้ไขไม่ได้จะทำลายทิ้งโดยไม่มีข้อยกเว้น เพื่อปิดฉากการนำกลับมาใช้โกงซ้ำอีก ไม่ให้เครื่องชั่งตวงวัดเถื่อนเหล่านี้กลับมาเอาเปรียบผู้บริโภคได้อีกต่อไป